สวัสดีครับ นัทนะครับอาตอนนี้นัทก็เพิ่งย้ายมาอยู่ที่มาลเมอร์ได้ประมาณ สาม เดือนนะครับผม แล้วก็วันนี้เนี่ยอยากจะพาเพื่อนๆไปปั่นจักรยานกันครับ แต่ว่าคงไม่ได้ปั่นชมเมืองนะครับ วันนี้เอาไว้คลิปหน้าๆเดี๋ยวจะพาไปปั่นชมเมืองกัน แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะพาเพื่อนๆไป นั่งรถจักรยานไปด้วยกันแล้วกันนะครับผมระหว่างทางที่นัทปั่นไปทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆครับผม เริ่มแรกก็ต้องมา unlock นะครับจักรยานคู่ใจก่อน ต้องบอกเลยว่าโชคดีมากเลยครับ จักรยานคันนี้เนี่ยได้รับมือสองนะครับมาจากเพื่อนร่วมงาน ที่เพิ่งรู้จักกันได้แค่ตอนนั้นน่าจะสักประมาณ สอง เดือนเองนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าเขามีจักรยานอยู่คันนึงที่ไม่ได้ใช้แล้ว และอยากจะจะยกให้เราแล้วก็ให้เราฟรีๆเลยด้วย ก็ได้ทั้งจักรยานทั้งล็อกมาเลยครับ เรื่องล็อกเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับ ต้องบอกก่อนเพราะว่าที่นี่ มีเรื่องเอ่อของจักรยานหายเนี่ยเยอะมาก หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะล็อกดีแล้ว เชื่อไหมครับว่าบางครั้งเนี่ยก็เหลือแค่ล้อกันเลยทีเดียวนะครับ อย่างภาพนี้เลยครับ เชื่อว่าตอนล็อกก็คงล็อกดีแล้วนะครับ แต่ว่า ก็คนจะเอานะครับ ก็เหลือแต่ล้อไว้ละกันกับล็อกนะครับ ที่ไม่หายนอกนั้นหายหมดเลย แล้วเพื่อนที่นี่ก็แนะนำด้วยนะครับว่าจักรยานเนี่ยถ้าสมมุติว่าจะซื้อเนี่ยก็แนะนำให้ซื้อมือสองครับผม ในราคาที่ประมาณไม่เกิน ห้าร้อย เอ่อ Swedish Krona นะครับ แล้วก็เป็นจักรยานเก่าๆก็ได้ที่ปั่นได้ดี แต่ว่าล็อกเนี่ยต้องซื้อล็อกแพงๆครับผม เพราะว่าถ้าจักรยานเราเก่าคนก็จะไม่ค่อยอยากที่จะขโมยครับผม อย่างเช่นของที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ ก็น่าจะไม่มีใครสนใจนะครับผม แต่ว่าล็อกเนี่ยต้องเป็นล็อกที่ดีหน่อยครับผม เพราะเพื่อที่ว่าถ้าบังเอิญคนจะขโมยจริงๆเนี่ยเขาก็จะเอาไปได้ยากนิดนึง แล้วการล็อกเนี่ยนะครับก็ควรที่จะล็อกเอ่อทั้งตัว รถจักรยานแล้วก็ตัวล้อด้วยนะครับด้วยกันเอาละครับ ตอนนี้ก็พร้อมเดินทางแล้วนะครับ โดยจริงๆแล้วใช้เวลาจากการเดินทางจากที่อพาร์ตเมนต์นะครับไปที่ทำงานเนี่ย ก็น่าจะไม่เกินสิบนาทีครับผม ระหว่างทางนะครับ ตรงนี้ก็ของที่สวีเดนนะครับ เขาก็จะมีการ แยกเป็นเลนจักรยานแล้วก็เลนรถไว้อย่างชัดเจนนะครับผม ส่วนเลนจักรยานเนี่ยก็จะเป็นเลนที่อยู่ฝั่งเดียวกันเลย ไม่ว่าจะปั่น เลนซ้ายหรือเลนขวาก็คือจะอยู่ในส่วนหนึ่งของถนน และอีกส่วนหนึ่งก็เป็นของรถใหญ่นะครับ ตรงนี้เนี่ยที่จะต่างกันกับที่เดนมาร์ก เพราะเดนมาร์กเนี่ยเลนซ้ายของจักรยานก็จะอยู่ข้างๆเลนซ้ายของรถยนต์ เลนขวาของจักรยานก็จะอยู่ข้างๆเลนขวาของจักร รถยนต์นะครับ ก็จะแยกกันแบบนั้น แต่ว่าที่สวีเดน ที่สวีเดนจะไม่ได้แยกแบบนั้นนะครับผม วันนี้ก็อากาศเย็นๆนะครับ <laughs> เช่นเคย ข้างๆตรงนี้ก็จะเป็นสุสานนะครับ ซึ่งเป็น สุสานแล้วก็เป็นสวนสาธารณะไปด้วย ซึ่งกลางวันเนี่ยมันก็สดชื่นมากเลยครับ ร่มรื่น แล้วก็จะมีคนมาวิ่งออกกำลังกายกันเยอะมาก เดี๋ยววันหลังจะพาไปดูกัน แต่ว่ากลางคืนเนี่ยขากลับเนี่ยน่ากลัวมากครับ เพราะมันจะค่อนข้างมืดนะครับผม แล้วก็บางครั้งเนี่ยเราก็กลัวอันตรายจากคน แต่อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องกลัวเหมือนกันก็คืออันตรายจาก สิ่งลี้ลับนะครับ มุมกล้องอาจจะไม่ได้ดีมากนะครับ อันนี้คือใช้การใส่มือถือไว้ที่กระเป๋าเสื้อนะครับผม เดี๋ยวอนาคตน่าจะพัฒนาหรือปรับปรุงให้ดีกว่านี้ แต่ต้องลองดูก่อนนะครับว่าจะทำอะไรได้บ้าง เพราะว่าการถ่าย วิดีโอหรือถ่ายภาพในที่สาธารณะเนี่ยก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าที่นี่เขาจะมีกฎระเบียบยังไงต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็จะมี เลนจักรยานที่ชัดเจนนะครับ แล้ววันนี้ก็จะค่อนข้างใบไม้เยอะนิดนึง เพราะว่าก่อนที่ผมจะออกมาทำงานเนี่ย ลมแรงมาก แรงจนรู้สึกว่า เอ๊ะ เราจะไปทำงานได้หรือเปล่า แต่พอถึงเวลาใกล้ที่จะไปเนี่ย ก็ อากาศดีขึ้นพอดี นี่มีไฟแดงนะครับ แยกสำหรับจักรยาน แล้วก็ เลนสำหรับคนเดินด้วย รถที่นี่เขาก็จะหยุดให้กับจักรยานไปก่อนนะครับผม แล้วก็รวมถึงคนเดินด้วย ตอนปั่นขึ้นนี่ก็ยากนะครับ คิดว่าไม่ ไม่น่าจะเป็นเฉพาะที่สวีเดน ที่ไหนก็น่าจะยากเหมือนกัน อ่า แล้วก็การให้สัญญาณมือนะครับ สำคัญมากเหมือนกัน ระหว่างที่เราปั่นจักรยานนะครับ สมมติอยู่ๆเราจะเลี้ยวซ้าย เราก็จะต้องกางแขนซ้ายออกไปนะครับ เพื่อให้รถคันหลังหรือคันหน้าก็ตามเนี่ย รู้ว่าเรากำลังจะเลี้ยวไปทางไหน เพื่อที่ว่าจะไม่ได้เกิดอุบัติเหตุนะครับผม เช็คเวลาก่อน <laughs> ว่าจะสายหรือเปล่า จริงๆแล้วก็ใช้เวลา ไม่ถึง ห้า นาทีนะครับ ด้วยปั่นจักรยาน แต่ว่าถ้าเดินมาเนี่ยก็เกือบ สิบห้า นาที แต่ก็ไม่ไกลอยู่ดีครับ เพราะว่าอากาศไม่ร้อน มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออเราเดินง่ายนะครับ ลม ลมก็จะแรงมากเลยนะครับ แล้วเวลาที่เราต้องปั่นเนี่ย ต้านกับลมเนี่ย มันคือ <laughs> รู้สึกเหนื่อยขึ้นมาเป็นสองเท่าเลย ก็อากาศเย็นมากครับ ตอนกลางคืนก็คือเย็นกว่านี้ครับผม เดี๋ยวถึงจุดนี้ผมก็จะจอดรถนะครับ แล้วก็จะเดินข้ามไป แต่ต้องบอกก่อนว่านี้อาจจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ ก็คือว่าที่นี่ให้ความสำคัญมากกับการ เอ่อ จอดรถเวลาที่เป็นเลนสำหรับข้ามถนนนะครับ หรือว่าทางม้าลายนั่นเอง แต่ว่าร้านของผมมันอยู่ตรงหน้าเนี้ย แล้วก็สิ่งนี้เป็นสิ่งที่คนพื้นที่เขาก็ทำมาอยู่แล้วนะครับผม ก็เลยทำตาม ไม่ได้การที่ว่าเออเราเป็นคนไทยแล้วเอานิสัยคนไทยมาใช้ทำให้บ้านเมืองเขาเอ่อแย่ลงหรือเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ แต่ว่าคน local หรือว่าเพื่อนร่วมงานผมเนี่ยเขาก็ทำเอง แต่ว่ามันก็จะมีความปลอดภัยอยู่ คือเราไม่ต้องวิ่งหรือว่ารอจังหวะให้รถหยุด แต่เรามองว่าเอ่อเพราะว่าซ้ายมือผมกับขวามือผมเนี่ย ตรงนี้จะเป็นสัญญาณไฟ เราก็จะเห็นได้เลยว่ารถเขาติดไฟแดงอยู่ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็คือร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะไม่มีรถวิ่งมาแน่นอน ก็ข้ามมา นี่ก็ถึงแล้วครับ ขวามือผมนี่เองก็เป็นทางเข้า ร้านอาหารที่ผมทำงานอยู่พาร์ทไทม์นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นจุดจอดรถจักรยานครับ ซึ่งเขาก็จะมีอยู่ทั่วทั้งเมืองเลยเหมือนกัน ก็เลือกช่องที่ สุขใจได้เลยนะครับ <laughs> ก็เช่นเคยครับผม ล็อกให้ดีนะครับ ล็อกทั้ง ล้อรวมถึงตัวรถด้วยนะครับผม เพื่อที่ว่าจะไม่ได้เป็นแบบภาพนั้น <laughs> ที่เหลือแต่ล้ออย่างเดียวนะครับ อ่าตอนนี้จักรยานของนัทก็ล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับผมพร้อมไปทำงานได้อย่างสบายใจนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ เฮดัว